เอายัง สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ Max Trailer อีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะพามาชมตัวโรเบท2เพลาสั้น ล้อใหญ่ มาดูกันเลย ตัวนี้จะเป็นโรเบท2เพลา ขนาด10เมตร50พื้นที่บรรทุกอ่ะจะอยู่ประมาณ6เมตร70ไม่รวม slope เนาะ slope บวกไปอีก60เซนก็จะเป็นอยู่ที่ประมาณ7เมตร30ก็คือว่าตั้งแต่ หลังคอเนี่ย จนถึงท้ายเนี่ยพื้นที่มันจะได้ ใส่ของได้ประมาณ7เมตร30ตัวนี้จะเป็นตัวสั้น2เพลา เนาะ แล้วก็ขนาดยางตัวนี้จะเป็นยางใหญ่แต่เป็นตัวสเปคแก้มเตี้ย เป็นตัวเพลา150คูณ150แล้วเป็นเพลาเหลี่ยม10รูน็อตนะฮะเป็นเพลาใหญ่เดี๋ยวตามมาดูได้เลยครับ นี่นะครับ จะเป็นตัวเพลาที่ว่าเป็น สำหรับใส่เพลาเทรลเลอร์ทั่วไปเลย แต่แค่ตอนนี้ยางมันจะเป็นสเปค275 70 22.5 ซึ่งตอนนี้ลูกค้าชอบใช้ตัวนี้ บางคนเนี่ยเขาอยาก ได้เป็นยางใหญ่แต่อยากให้มันเตี้ยตัวนี้ก็จะโหลดลงมาได้อีกประมาณ 5-7 เซน ก็คือสเปคยางจะเป็น275 70 22.5 แล้วก็จะมีอีกสเปคหนึ่งที่เขาใช้กันก็คือจะเป็น255/70 ตัวนี้ก็จะเตี้ยลงมาอีก ประมาณ3เซนจะอยู่ประมาณ จากพื้นถึงพื้นที่บรรทุกอาจจะอยู่ประมาณเมตร2แต่คันนี้ จะอยู่ประมาณเมตร7ถึงเมตร10ประมาณนี้นะฮะประมาณนี้ ขึ้นอยู่การปรับเท้าช้างกับตั้งตัวเท้าช้างด้วย พามาดูรอบคันกันก่อน เดี๋ยวมาดูส่วนช่วงท้ายนะครับตัวนี้ก็จะเป็น สะพานท้ายเนี่ยจะเป็นสะพานท้ายตอนเดียว แบบหนา ก็จะเป็นตัวเหล็ก หน้ากว้างประมาณ8นิ้วครับผม ไฟ LED ไฟท้ายก็เป็น LED นะครับ ส่วนตัวนี้คือล้อชุบ โครเมียมเนี่ยก็คือลูกค้าขอมาว่า แถมให้หน่อยได้ไหม เราก็มันก็ไม่ได้เท่าไหร่เราก็แถมให้ลูกค้าไปคือถ้าซื้อกับทางผมเนี่ยคืออะไรที่ว่าเราแถมให้ได้เราก็จะ แถมให้ลูกค้าเพราะลูกค้าเขาอยากให้รถออกมาสวยเราก็อยากให้รถของอู่เราออกมาสวย มาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็คือจะเหมือนกัน ล้อชุบโครเมียม ปีกข้างมีให้แต่ต้องบอกก่อนตัวนี้จะเป็นสเปคมาตรฐานก็คือว่า กว้าง2เมตร55เราสามารถกางปีกออกมาได้ เพื่อเวลาแท็กแมคโครเนาะมันกว้างเกิน เราก็สามารถเอาไม้รองแล้วก็เปิดปีกออกมาได้เพื่อไม่ให้มันกว้าง เกินไป คันนี้ทรงคอก็จะไม่ใช่ว่าเป็นทรงคอโค้งเนาะ ปกติแล้วรถของอู่ผมเนี่ยก็คือจะเป็นคอโค้งหมดเลย แต่ว่าถ้าเป็นล้อใหญ่เนี่ยหรือยางใหญ่เนี่ย ช่วงคอเนี่ยของเราก็จะเป็นว่า มันก็จะเล็กลงหน่อย เพื่อให้มัน เข้ากับตัวคิงพินจานหน้าวัวของตัว หัวลากได้ นะครับ นี่คือจะเป็นตัวเลขที่เราออกแบบมาละ เดี๋ยวลองให้วิดีโอแผ่นรอบๆคันดูอีกทีว่าผลงานตัว2เพลาสั้นเป็นยังไง ตัวนี้ก็จะเป็นอีกสเปคที่ว่าฮิตเหมือนกัน แล้วก็มีอีกสเปคหนึ่งที่เป็นตัวยางเตี้ย10เมตร50เหมือนกัน บางคนถามผมว่า เนี่ยมีสั้นกว่านี้ไหม มีสั้นอยู่ประมาณ8เมตร60ก็คือสั้นแค่8เมตรเลย แต่ผมอาจจะไม่ค่อยแนะนำเพราะอย่างนี้ ถ้าเราลองแพนดูคันนี้แล้วเนี่ย พื้นที่บรรทุกเนี่ยมันอยู่ประมาณ7เมตรกว่าแล้ว ยาวรวมรอบคันเนี่ย10เมตรครึ่ง ผมมองว่า เวลาเราใส่แมคโครตัว PC 200 ขึ้นไปเนี่ย เวลาแมคโครขึ้นไปเนี่ย ตัวนี้มันจะดูเต็มพอดี มีที่วางแขนแล้วเวลาเรางอแขน แต่ถ้าจะเป็นตัว8เมตร60เนี่ย ผมมองว่ามันจะสั้น พอเวลาแมคโครขึ้นไปเราเคยทำแล้ว แล้วเห็นรูปลูกค้าเนี่ยแมคโครขึ้นไปเนี่ย คือมันจะดูแบบว่าเฮ้ยรถโรเบตมันดูไม่ค่อยไหวนะอะไรเงี้ย แต่จริงมันไหว ผมก็เลยไม่ทำแล้วก็คือว่าทำแค่เป็นตัวนี้พอ10เมตร50นอกจากลูกค้าอยากได้จริงๆ ว่าอยากให้ทำ8เมตร60ให้หน่อย ก็ทำได้ตอนนี้ก็มีกำลังจะขึ้นอยู่8เมตร60เพราะว่าลูกค้าบอกว่าพอดีเขาวิ่งในพวกเขา ในป่าในซอยเยอะ จุดกลับรถจุดแบบหมุนตัวอะไรมันไม่ค่อยมี เราก็เลยทำให้ลูกค้าเป็นตัว8เมตร60เดี๋ยวตอนที่เสร็จแล้วเนี่ย ผมจะพามาดูอีกทีว่ามันสั้นขนาดไหน ถ้าลูกค้าสนใจสเปคไหน หรือว่าอยากให้ผมมารีวิวสเปคไหนเทเลอร์ดัมโรเบตเฉพาะกิจหรือว่าสาลี่หรือว่าข้อเศษหรือทุกสเปคเลยที่อู่ผมทำเนี่ย ลูกค้าก็เมนใต้คลิป TikTok หรือว่าใน Facebook ได้เลยเดี๋ยวผมก็จะมานั่งทำคลิปรีวิวให้ครับผมถ้าใครสนใจรถ เทรลเลอร์หรือรถบรรทุก ที่จะต่อกับเราทุกชนิดเลย โทรมาสอบถามได้หมด 082-365-3334 ผมแม็กเทเลอร์ยินดีรับใช้ครับผม ขอบคุณครับ